ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม และ เก้าสี่ เม็ดเดียว เก้าเจ็ด ชุด สาม ตัว สามเก้าเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง และ ห้าเก้าสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ